แล้วคุณซันล่ะคะ คุณซันอยากได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายล่ะคะ
ได้หมดอะผมอะพี่ผู้หญิงผู้ชายก็ได้
ได้หมดใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่มาติดเพศอะไรเงี้ย
แล้วซันคิดว่าพ่อกับแม่อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย ในความคิด
พ่อ พ่อน่าจะผู้หญิงป่ะ แม่น่าจะผู้ชาย
ทำไมอ่ะ
เปล่าคิดคิดคิดในในมุมที่แบบเห็นไง
แต่เขาเลี้ยงทิกเกอร์เขาน่าจะอยากได้ผู้หญิงเลย
พ่อคือคือเลี้ยงหลานอย่างเดียวพ่อกับแม่แล้วตามใจหลานมากคือ
คือเลี้ยงเด็กผู้ชายแล้ว
ทุกวันนี้ก็คือแบบส่งหลานเลยนะพี่สาวไม่ไม่ไม่ต้อง
พ่อแม่ดุเราพอเป็นรุ่นหลานก็
หนูโดนโดน
อะไรที่ถ้าเป็นเราเราโดนแล้วแต่พอเป็นหลาน
แต่แต่เหมือนว่ามีสองคนครับหลานคนพี่ก็แบบ น้องแกล้งเนี่ยแต่คนพี่เราดุเราอ่ะ พอมันเลื่อนขั้นอย่างนั้นมันก็สงสารก็ต้องไปปลอบผู้หญิงแต่ผู้หญิงเขาจะมีความอ้อน
ใช่
ผู้ชายก็น่ามันน่าแกล้งดูไปชอบแกล้งเด็กผู้ชายนะ
อืม
ชอบดึงกางเกงแย่ว่า
ไม่ชอบนั่งดูแอบิเกลอ่ะ
อ๋อ
ชอบน่ารัก
ลูกพี่ลูกพี่ชมพู่
อะไรนะ
นั่งดูทุกวันแอบิเกล
น้องเกลน่ารักมาก
อืมอืมอืม
พี่สายฟ้าพี่นั่นน่ะ
นั่งดูรักเด็กมาก มองแล้วมันยิ้ม
อืมน่ารักเนาะ
อีกบ้านหนึ่งที่ชอบนะก็น้องพี่น้องพีพี
ดี
ลูกของบีมอะค่ะ
น้อง น้องลูกพี่พีมอะครับ
อ๋อ
แฝดแฝดอ่ะ
น่ารัก
น่ารักมันก็ฉลาด
เออเออ
และด้วยความเป็นแฝดเป็นเพื่อนไง
อ่า
อืม
มันเลยยิ่งแบบ
ใช่ความเป็นแฟน แต่แฟนเนี่ยโอ้โหถ้าถ้ามาคู่นี่คือแบบ
มันจะเหนื่อยเหนื่อยไม่ใช่คูณสองนะเหนื่อย
คูณสอง
เหนื่อยเหนื่อยมากกว่าคูณสองนะเพื่อนพี่บอก
มันมันเหมือนต้อง
ใช่
แฝด
มันกว่าจะคืนร่างได้นานมากเลยนะพี่เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่ว่าแค่
เพราะทุกอย่างต้องพร้อมกันหมด
ทานที่ขนาดคนเดียว คือแบบเป็นคนเราเคยเป็นลูกอะนะเราเป็นคนขี้เซาคนนึงอะนอนไม่คนตื่นอะไรเงี้ยแต่พอเราเป็นแม่แล้วแบบ คือลูกมันตื่นอะ
มันไม่มีวินัยไม่ได้แล้วมันต้องสละความ
เราแบบโอ้โหแบบ
ความเป็นตัวเองความส่วนตัว
เหนื่อยจนแบบ
ก็ต้องลุกขึ้น
ใจแทบขาดแต่ต้องลุก ปั๊มนม
แม่
ปั๊มนมช่วงแรกๆก็
ทิ้งไม่ได้
สามชั่วโมง
ทำงานด้วย
บางทีอะสามชั่วโมงแล้ว ตั้งนาฬิกาปลุกสามชั่วโมงมามาปั๊มนม อ๋อไม่ไหวขอแม่แม่ขออีกชั่วโมงนึงนะลูกก็ห่างไปสี่ชั่วโมงแล้วก็ต้องลุกมาปั๊มนม ดึกๆอ่ะ เลยหัดดูซีรีส์ดูละครอะไรที่อะไรให้มันติดให้มันติดแล้วลุกสมมติว่าเราลุกมาปั๊มนมตอนตีสาม แล้วก็จะเปิดซีรีส์ดู แล้วก็ปั๊มไป เปิดไปอะไรเงี้ย แต่พอปั๊มจะกะว่าจะนอนใช่ไหมปั๊มเสร็จลูกตื่น อืมแล้วก็ต้องจะคำดูว่าแบบแพมเพิร์สเต็มยังอะไรเงี้ย
แล้วไม่ใช่เลี้ยงจนโตก็เลยนะก็ก็จะพะวงไปตลอดชีวิตเหมือนพ่อแม่เรานี่แหละ
ใช่ใช่ ตอนแรกพี่สาวเอ๋แกไม่เคยเลี้ยงหลาน แกก็ไม่กล้าจับเนาะมันตัวแดงๆตัวเล็กๆอะไรเงี้ยคือจะฝึกให้แกแบบให้แกเลี้ยงไงเพราะว่าเราไปทำงานใช่ไหม ฝึกให้แกเลี้ยงตอนแรกแกก็ไม่กล้าจับบอกให้มาอาบน้ำแกก็ตัวสั่นแบบไม่เคยอะไรเงี้ย แต่พอทุกวันนี้ก็คือสบาย แกก็ดูแลให้เป็นหลัก
แล้วอย่างคำว่าแฝดหญิงแฝดชายก็คือก็ชายคนหญิงคนเหรอ แต่หน้าไม่เหมือนกันใช่ปะ
ใช่
มันมันแล้วแต่ว่าเกิดจากไข่ใบเดียวกัน
หมายถึงถ้าธรรมชาติ อาจจะหน้าเหมือนกัน แต่ถ้าทำเนี่ย รับรองว่าไม่เหมือนกันแน่นอน
ใช่บางทีฝังอยู่ไข่คนละใบอย่างเงี้ยหน้าก็จะไม่เหมือนกัน
คุณซันต้องการยังไงล่ะคะ สมมติว่าแฟนแฟน อยากให้เหมือนกันไหมหรือว่าอยากหรือว่าไม่อยากให้เหมือน
ไม่อยากให้เหมือน
อยากให้เหมือน ก็เลือก
หมายถึงถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมครับ ไม่ไม่อยากให้เหมือนเพราะว่าผมว่า ถ้าหญิงกับชายเหมือนกันแปลกๆอ่ะ แต่ถ้าเป็นชายเหมือนก็ไม่ติด ไม่เหมือนก็ไม่ติด
แต่มันก็ยังจะคงความคล้ายนะ
ใช่
แต่ถ้ามาเป็น
เหมือนเหมือนของบีมอ่ะ
แบบหญิงคนชายคนจะออกมาเป็นแฝดแล้ว ก็คือไม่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 มันเหมือนกัน
ติถ้าชายมีชายและหญิงหน้าก็จะไม่ค่อยเหมือนกันอยู่แล้ว
อ่าใช่
ใช่ครับ ถ้าเราไม่ค่อยเหมือน
แต่แพลวอ่ะ มีลูกชายแล้ว ถามว่าชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย คือเราเป็นผู้หญิงอ่ะผู้หญิงที่ดูแลทั้งบ้านอ่ะ เราก็เลยอยากได้ผู้ชาย เพราะว่าผู้ชายน้อย เราเลยอยากได้แบบผู้ชายที่แบบเออดูแล
เวลาเผื่อโตมา
พี่ดูแลอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าอย่างไงแต่ผู้หญิงคือมันอาจจะแบบ ดูแลยากหน่อยอะไรเงี้ยเออ
ผมมองว่าในบ้านเราผู้แบบบ้านเขาผู้ชายน้อยอ่ะถ้ามีพ่อบ้านอ่ะมีพ่อบ้านที่เหลือก็ผู้หญิงหมดเลย
อืม อืม
แล้วเวลาแล้วเขาเล่นเหมือนเล่นเล่นกีฬาผู้ชายได้ในต่าง เล่นบอลเล่นอะไรเล่นบอลเล่นยิงปืนเขาเล่นอ่ะ เขาเล่นเล่น
โตเกียวน่ะติดพ่อบ้านทั้งบ้านน่ะมีพ่อบ้านเป็นผู้ชาย บางทีลุงก็มาเจอไปเจอมา ตื่นขึ้นมาก็ตาโลดหาตาโลด เห็นก็อุ่นใจ เห็นมันเล่นแบบซูเปอร์แมนเล่นปืนเล่นอะไรเงี้ยอ๋อโอเคอุ่นใจแล้วแสดงว่าเป็นชายแล้ว